อธิษฐานบารมีแบบผู้รู้ระดับกอไก่ บารมีที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนี้ ขอให้เห็นจำคิดรู้ดวงกาย ดวงใจ ดวงจิต ดวงวิญญาณของข้าพเจ้าทุกดวง จงเป็นธาตุขาวธรรมขาว ธาตุใสธรรมใส กำจัดทุกข์ กำจัดภัย กำจัดโรคได้จริงๆ บำเพ็ญบารมีควบคู่กับการอธิษฐานกำกับบารมีไปเช่นนี้ระยะหนึ่ง ห้าถึงสิบ ปี โดยต้องวางพื้นฐานข้อนี้ให้เป็นพื้นฐานที่มั่นคงก่อน ทำไปให้นานปีจนดวงบารมีโต จึงเลื่อนขั้นอธิษฐานแบบสูงขึ้นกว่านี้คือระดับขอไข่ต่อไป
คือ ความรู้ที่เป็นแม่แบบของวิชาธรรมกายที่หลวงพ่อสอนอาจารย์คุณลุงมาอธิบายในตำราเนี่ยบางคนอ่านแล้วก็ก็เข้าหูซ้ายออกหูขวาไม่รู้มันคืออะไร อ่านแต่ไม่รู้ว่าจะทำไงมองไม่เห็นภาพ ต้องบารมีแก่กล้าถึงขั้นนั้นถึงจะเห็นว่าอ๋อพอสั่ง ความรู้อย่างนี้นะต้องเดินอย่างนี้อย่างนี้ไม่งั้นทำไม่ได้ เรื่องพื้นๆก็ว่างี้ว่าถ้าคุณมีทุกข์มีภัยมีโรค ไอ้ทุกข์ภัยโรคมันแสดงที่ร่างกายของคุณ แต่มันต้องมีต้นเหตุ ไอ้ทุกข์ภัยโรคมันมาจากไหน ในวิชาธรรมกายใช้ต ญาณทัศนะของพระพุทธเจ้ามอง คือกายธรรมที่ตรัสรู้เป็นสัพพัญญูพุทธเจ้าเขาเรียกกายธรรมของพระพุทธเจ้าเข้านิโรธตัดนิโรธกายธรรมนี้จึงจะเห็นลึกละเอียด ถ้ากายธรรมของผู้ทรงกายธรรมใหญ่เช่นหลวงพ่อวังน้ำกายธรรมใหญ่กว่าภพภพสาม โลกมนุษย์ใหญ่แค่ไหนเทวโลกเท่าไหร่ สวรรค์นรกเท่าไหร่รวมรวมรวมปั้นทั้งก้อนเล็กเล็กกว่าตัวหลวงพ่ออย่างนั้นเนี่ยคือกายธรรมยอดเยี่ยมที่สุดคือหลวงพ่อ อาจารย์คุณลุงก็กายใหญ่อย่างนี้และใช้กายธรรมท่านเป็นคนมอง รู้ญาณก็ไม่เหมือนกับเรา คนละเรื่องกัน ดังนั้นความเข้าใจที่ท่านเห็นพอมาให้พวกเราฟังพวกเรางงตาเหลือกเพราะเราโตไม่พอที่จะรู้ คนที่อ่านวิชาถ้าไม่มีครูที่มีกายธรรมใหญ่สอนวิชาอ่านไปก็เข้าหูซ้ายออกหูขวาและตีความผิด พอตีความผิด ช่วงที่ตีความผิดถ้าไม่มีครูคุมมารแทรก ก็จะส่งอวิชชาให้เข้าใจอวิชชาเป็นวิชา คุณได้วิชามาร วิชาหลวงพ่อแต่โคตรเพี้ยนเลย หลักเรื่องแก้ทุกข์แก้ภัยแก้โรคมีแค่นี้ ร่างกายเป็นหุ่น ผู้ที่เชิดร่างกายคือจิตวิญญาณ ถ้ากายไหนไม่มีจิตวิญญาณแปลว่าวิญญาณไม่อยู่ในตัวก็แปลว่าวิญญาณออกจากร่างไป วิญญาณที่ออกจากร่างไปในทางธรรมหลวงพ่ออธิบายชัดขึ้นว่าหมายถึงกายทิพย์ที่อยู่ในตัวออกไปหาที่เกิด ตายหมายถึงไปหาที่เกิด เขาไปได้ไง เขาไปได้เพราะว่าขั้วต่อของกายทิพย์กับกายมนุษย์เนี่ยมันขาด ขาดจากกัน และขั้วต่อมันอยู่ติดกันไหมไม่ติดอยู่ห่างกันคนละโลกโลกของมนุษย์กับโลกของทิพย์คนละโลก แต่มันอยู่ศูนย์กลางกายเดียวกันเพราะฉะนั้นศูนย์กลางของสรรพสิ่งเนี่ยมีเป็นพันพันพันล้านศูนย์กลางของใครของเขา ของไอ้ยิ้มแย้มก็ศูนย์หนึ่งนี่ก็ศูนย์หนึ่งนี่ศูนย์หนึ่งปนกันไม่ได้ ถ้าจะปน ก็ต้องเอากายที่มีอานุภาพยิงเข้าไป ยิงจากกายหนึ่งไปกายหนึ่งเข้าไปทำหน้าที่สักอย่าง ธรรมดากายของคุณเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าทำภาคมาร เขาละเอียดกว่าเรา เขาสามารถเข้าศูนย์ของใครก็ได้ ถ้าเขาจะเอานะเขาจะลุยเข้าไปในสิบศูนย์ของใครก็ได้ แล้วคุณไม่รู้ตัว เขามาแล้วคุณไม่รู้เขามา เขาเข้ามาอยู่ในใจของคุณ ถ้า ถ้าเขามาร้าย ตัวเขาก็จะเป็นพวกสีมีสีสันไม่ใช่สีขาวใส ก็เอานำความชั่วร้ายมาเช่นเอาโรคติดตัวมาตัวมารนั่นแหละคือเชื้อโรค พอมันมาอยู่ปุ๊บเชื้อโรคก็แพร่จากตัวมันออกมาเลยตัวมันเนี่ยเป็นเชื้อโรค และมันทำให้ดวงธรรมเราไม่ใสเขาเรียกดวงทุกข์มันก็ทำขึ้น ทำสมุทัยทุกข์คือผลของความเจ็บปวดมาจากเหตุก่อนเหตุคือสมุทัย นั่นสรุปแล้วคนที่เป็นโรคในแนววิชาของหลวงพ่ออธิบายว่า กายคุณไม่ใสโรคจึงติดแต่ที่กายคุณไม่ใสเพราะกายแต่ละกายคุณมีดวงธรรมที่ไม่ใส อันนี้เข้าใจง่ายใช่ และไอ้ดวงธรรมไม่ใสทำไมไม่ใสเพราะจุดเล็กใสกลางดวงธรรมไม่ใสจุดเล็กใสเป็นหัวใจเครื่องของดวง และจุดเล็กใสไม่ใสทำไมเป็นเพราะอะไร เพราะจุดเล็กใสมันหยาบยังมีของลึกกว่าจุดเล็กใสเขาเรียกว่ากำเนิดธาตุธรรมเดิมคุณต้องขยายจุดเล็กใสให้ใหญ่ขึ้นก่อน ถ้าคุณไม่ขยายคุณไม่เห็นข้างใน คุณต้องซูมซูมเข้าไปแล้วขยาย พอลึกเข้าไปคุณจะเห็นมันมีจุดเล็กใสของจุดเล็กใสเรื่อยไปไปถึงจุดหนึ่งที่เล็กกว่าใยแมงมุมผ่าซีกอสงไขยครั้ง ถ้าเทียบแล้วอาจจะเล็กเท่าอิเล็กตรอนหนึ่งอิเล็กตรอนอะไรเงี้ยหรือเล็กกว่านั้น ซึ่งภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า มูลฐานคือแยกต่อไปไม่ได้อีกแล้วเรียกมูลฐาน ในวิชาธรรมกายไม่มี แต่เราสั่งแล้วมีฤทธิ์และเกิดจริงเพราะอะไรเพราะเรามีวาจาประกาศสิทธิ์ หลวงพ่อ บอกว่ากายทั้งปวงของคุณเนื่องจากมีกายน้อยฤทธิ์คุณก็น้อยเพราะกายน้อย ถ้าใจมีกายมากให้มีฤทธิ์มากก็ต้องทำกายเยอะหลวงพ่อบอกงั้นก็พิสดารกาย พิสดารมันไม่เคยมีในโลกเลย พอหลวงพ่อบอกว่าทำให้กายเยอะขึ้นเรียกว่าพิสดารก็เลยเกิดศัพท์ใหม่ คำว่าพิสดารหมายถึงทำให้กายเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันเป็นวิชาเลขคณิตของหลวงพ่อ คนอื่นไม่รู้เรื่องเลย หลวงพ่อรู้เรื่องคนเดียว แล้วหลวงพ่อก็สอน ถ้าคุณจะขยายให้มากขึ้นมันต้องมีจำนวนเป็นกฎแน่นอนเช่นสูตรคูณสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสี่เป็นแปดคุณต้องมีกฎเกณฑ์ จะยกกำลังก็คือเอาจำนวนเหมือนเดิมไปทับให้มากขึ้นมากขึ้นต้องมีกฎเกณฑ์ เพราะฉะนั้นการทำให้เยอะๆของหลวงพ่อก็ต้องมีกฎเกณฑ์เขาก็เรียกว่า ให้จำแพทเทิร์นของกฎเกณฑ์คุณต้องจำเป็นสูตรเป็นภาษาวิชาธรรมกายถ้าคุณไม่ทำ คุณต้องมีฤทธิ์เท่าหลวงพ่อก่อนคุณไปตั้งเอง ก็จะมีสูตรของคุณใหม่แต่ถ้าฤทธิ์คุณไม่เท่าหลวงพ่อคุณต้องใช้ของหลวงพ่อ และปัจจุบันนี้ หลวงพ่อนี่เป็นพระเจ้าต้นธาตุ มีจักรพรรดิที่อยู่ภายใต้ปกครองของหลวงพ่อเป็นอนันต์ไม่มีที่สิ้นสุดพอหลวงพ่อสั่งอย่างนี้จักรพรรดิเอาหมด จักรพรรดิยอมรับมาตรฐานนี้ คุณจะไปตั้งมาตรฐานว่า ยกกำลัง ต้นไทรสองยกกำลังต้นไทรสามยกกำลังต้นไทรสี่คุณต้องให้จักรพรรดิรับก่อนจักรพรรดิเขาไม่รับเขารับของหลวงพ่อมันจึงเป็นภาษาวิชาธรรมกายคุณจึงต้องเรียนภาษาวิชาธรรมกาย ทำให้มันมากขึ้นเรียกเป็นเถาชุดชั้นตอนภาคพืชถ้าจะเยอะขึ้นอีก ก็ในมีคำว่าในเติมขึ้นมา ในเถาชุดชั้นตอนภาคพืช และท้ายมากกว่าอีกสุดเถาชุดชั้นตอนภาคพืชอย่างนี้เรื่อยๆเป็นวิชาคุณจึงต้องมาเรียนภาษาวิชาธรรมกาย เพราะถ้าสั่งแล้วมีฤทธิ์เพราะว่าอะไรต้นวิชามีวาจาประกาศสิทธิ์ ทีนี้บางวิชาพอสั่งไปแล้วมันไม่พอลุยกับมาร ผมก็ผุดลุยขึ้นมาใหม่ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องอะไรที่บอกว่าคิดขึ้นมา ดิ่งลึกและลึกดิ่งเป็นอนันต์ตำราหลวงพ่อก็ไม่มี ตำราหลวงพ่อบอกว่า ต้นหัวใจเครื่องเข้ากลางของกลางกลางกลางนี่คือภาษาหลวงพ่อกลางของกลางกลางกลาง ผมบอกถ้ากลางของกลางเนี่ยเวลาเข้ากลางแต่กลางให้ดิ่งลึกและลึกดิ่งเป็นอนันต์ไร้สุดทะเลในเทของมหานันเทลึกดิ่งนิ่งให้ลึกกว่าของกลางของกลางไปอีกเป็นนันเป็นอนันต์ มันก็เสริมวิชาของหลวงพ่อไม่ได้ทำให้วิชาของหลวงพ่อเสียเลย แล้วมีฤทธิ์เพราะว่าผมมีวาจาประกาศสิทธิ์เหมือนกันว่าอย่างนั้นการทำผมก็ใหญ่ ไม่แพ้ภพสาม พอผมสั่งแล้วจักรพรรดิทั้งปวงก็เอา หลวงพ่อเอาไฟเขียวพระเจ้าทั้งปวงก็เอาตามนี้วิชาก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์ก็มี ทีนี้คนที่เขามาเรียนวิชากันเรา กายทำเล็ก ยี่สิบวาสี่สิบเมตรสูงสี่สิบเมตรมันกายทำเท่ามด เขาไม่รู้เรื่อง กายทำไม่ได้คงที่เสมอไปกายทำใหญ่ไปตามบารมีที่โต อย่างเช่นครูเทนนท์เนี่ยนะ ที่คุณทยานนท์โดนหนักแอลโดนหนักก็มาจาก ใจปรารถนาพ้นจากการปกครองของมารอย่างเป็นรูปธรรม ถ้าครูเทนนท์เป็นหัวหน้าสายภาคกลางได้บารมีไม่ใช่แค่นี้ โตใหญ่แผ่ไพศาลนับไม่มีที่สุด มารเขาจะขวางคุณเทนนท์ว่าให้เป็นหัวหน้าสายไม่ได้ มึงเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวลูกคนเป็นธรรมกายเต็มไปหมดเลย ก็ต้องขวาง จะขวางวิธีไหน สมัยหลวงพ่อตั้งโรงงานทำวิชา มีหัวหน้าเวร หลวงพ่อให้เงินเดือนหัวหน้าให้ร้อยเจ็ดสิบ รองเวรให้ร้อยห้าสิบ ลูกเวรไม่เก่งเท่าไหร่เป็นลูกเวรเอาไป เอาไป ร้อยห้าสิบ
อืม
ขนาดหลวงพ่อเทอย่างนั้นอ่ะให้เงินเดือนสามสิบปี หลวงพ่อมีใครมาทำบุญหลวงพ่อเก็บเงินไว้ไปจ่ายค่าค่าค่าและ ให้แก่ผู้ทำวิชาหลวงพ่อไม่ได้เก็บเองเลยเงิน
ค่ะ
มีคนถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อตั้งโรงงานทำวิชาลงทุนอย่างนี้แล้ว เมื่อไหร่จะชนะมาร หลวงพ่อมันจะชนะได้ยังไง หัวหน้าเวรไม่เคยอยู่พร้อมหน้ากันเลย อ้าวหัวหน้าเวรอ่ะหลวงพ่อคุมยังเอาไม่อยู่เลยเหรอ สมมติว่าคุณกอไก่เป็นหัวหน้าเวรสายหนึ่งอยู่ๆหลานถูกรถชน ไม่ไปก็ไม่ได้ต้องไปดูแลหลานต้องไปเดินวิชาแก้ อยู่ๆหัวหน้าเวรสายที่สอง พี่ของน้องน้องของพี่อะไรก็ไม่รู้ เป็นเป็นโรคไส้เลื่อนกับจะตายต้องไปพูดง่ายๆมามันเล่นงานหัวไรตายอยากไม่มีชีวิตรอดเลย วันวันหนึ่งกินข้าวไม่ลงจนผอมลีบอย่างเงี้ยนะ ลูกก็ต้องเลี้ยง ทรมานแสนสาหัสภรรยาก็ทิ้ง อย่างเงี้ยนะ อยู่ๆทำอะไรไม่ได้แล้วก็หายไปจากลุงเลยไม่บอกลุงไม่อะไรไม่เล่าให้ใครฟังเลยเพราะอายกลัวหายไปทีเดียวหกเดือน พอหกเดือนลุงก็เดินวิชาแก้ไปแก้ไปพอเวลาวิชาไปถึงก็ดึงมาพอดึงมาได้ลุงก็แก้เขาต่อพอแก้เขาดีขึ้นเขาก็มาสร้างบารมีต่ออีกสักสี่ห้าเดือน พอโดนอีกมันกรรมเก่าถล่มอีกเขาหมดแรงอีกถอยอีกหนีไปอีกสามเดือนเขาโดนอย่างเงี้ยสามครั้งพอครั้งที่สี่ลุงเดินวิชาลุงแก่กล้าขึ้น เดินวิชาดับมันได้ถึงหมดชาติ ตอนนี้เขาหายแล้ว เขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่ว่าเขารวยขึ้นนะเขาเปลี่ยนไปแล้วจิตใจเขาไม่ถดถอยตอนนี้เขาสู้ พอลุกขึ้นสู้แค่เนี้ยนะอะไรๆมันก็ไม่เกินใจอันแก่กล้า
ค่ะ
จากน้อยสู่มากจากอ่อนสู่แข็งจากไม่มีไปสู่มีจากจนไปสู่รวยมาจากใจเนี่ยสร้างบารมีไป อยู่กับหลวงพ่อ หลวงพ่อหล่อเลี้ยง หลวงพ่อมีบารมีแผ่ไพศาลเธอไปไหว้ปุ๊บหลวงพ่อเห็นภาพหมดเลยเธอเป็นยังไงหลวงพ่อช่วย
หลวงพ่อรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ
รู้ แต่ที่ให้ไปบอกเนี่ยเพื่อเป็นทางการอธิษฐานขอท่าน
อ๋อ
ทำนองว่าถ้ามึงไม่ออกปากหลวงพ่อจะช่วยมึงยังไงวะมึงออกปากหน่อยที่
อ๋อค่ะ
เข้าใจป่ะ เออเออไม่ใช่ไปนั่งเฉยๆแล้วหลวงพ่อรู้หมดทุกอย่างแล้วหลวงพ่อแก้ผมโอ้อย่างนั้นคนก็เป็นพระเจ้าหมดจักรวาลแล้วอ่ะ
อ๋อ เราต้องเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
มันเรียกอธิษฐานบารมี
ค่ะ
เออตรงต้องไปขออธิษฐาน
ค่ะ
เออ เข้าเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เออ
เดี๋ยวต้องไปอีกรอบ <chuckles>
เออ เออ ไม่มีใครที่เกิดมาโดยคาบช้อนเงินช้อนทองแล้วไม่มีปัญหาแล้วก็ทั้งชีวิตยอดเยี่ยมถ้ามีอย่างนั้นคือมารมันไม่แตะ
มัน แต่มันมีอยู่ใช่ไหมคะ?
มีแต่แตะวันไหนล่มสลายวันนั้น
อ๋อ
มันแตะเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น ผมเห็นมาแล้วมหาเศรษฐีเศรษฐีอะไร
ค่ะ
เวลาพระเข้าเทศอย่างเช่นหลวงพ่อบางองค์พูด พูดเทศนาธรรมเป็นพระธรรมกถึกพูดเก่งพูดแบบว่านิ่มนวลปาณีตและมีเหตุผลอะไรเนี่ยเขาก็มีความศรัทธาโอ้นี่พระอรหันต์พระอรหันต์
ค่ะ อา
ความจริงไม่มีเนื้อธรรมเลย
อืม
ดวงปฐมมรรคคืออะไรยังไม่รู้เลยถ้าคุณไม่ คุณไม่มีดวงปฐมมรรคคุณก็ไม่มีกายธรรมเพราะคุณต้องมีปฐมมรรคก่อนที่จะเห็นกายธรรม
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เห็นกายธรรมคุณก็ไม่มีกายพระพุทธรูปเขาใสมาส่งรู้ส่งญาณให้
อืม
คุณก็ไม่เห็นกำเนิดธาตุเดิมเดิมของชีวิตคุณ คุณระลึกชาติไม่ได้แน่
ค่ะ อืม
ต้องเห็นกำเนิดธาตุเดิมนั้นจะระลึกชาติได้พอระลึกชาติได้ มันเหมือนดูหนังในอดีต
อืม
ชาติแล้วชาติแล้วชาติแล้วจนคุณเบื่อการเกิดคุณต้องเบื่อก่อนและอยากจะเอาตัวรอด คุณถึงจะเกิดญาณแก่กล้าขึ้นเรียกว่าวิชาสามบรรลุวิชาสาม และจึงจะได้เป็นพุทธเจ้าแต่ต้องเริ่มต้นจากคุณต้องมีปฐมมรรคปฐมมรรคจะมีต่อเมื่อเดินเจ็ดฐาน
ค่ะ
ที่บางคนเดินเจ็ดฐานเท่าไหร่ก็ไม่เกิดปฐมมรรคเพราะบารมีปนเป็น
อา
บารมีถูกมารเขาแกล้งก็ต้องมาเจอครูครูพาพาเธอไปสร้างบารมีไป
ค่ะ
สร้างบารมีไปเรื่อยๆลุงเนี่ยกว่าจะมาเจออาจารย์คุณลุงอ่ะสิบห้าปีสร้างบารมีลูกเดียวหลับหูหลับตาสร้างตายเป็นตายด้วยศรัทธาเห็นทำไหมไม่เห็นละพอหลับตาปุ๊บได้แค่จุดเล็กใสแวบเดียวก็หายไปสิบห้าปีแต่กูไม่เลิก ศรัทธาหลวงพ่อศรัทธาวิชาธรรมกายในช่วงสิบห้าปีพระเจ้ามองมึงสู้ได้ไหม มึงทนได้ไหม บางทีหลวงพ่อพระเจ้าแกล้งอีกนะให้หนักกว่าเดิมอีกมึงทนได้ไหม
อ
ถ้ามึงทนไม่ได้มึงจะรับภาระหน้าที่หรือสัตว์ขนสัตว์ไม่รอดหรอก
ืม อืม
สิงโตมันผลักลูกลงเขาเพื่อให้ลูกมันขึ้นไปใหม่ปีนขึ้นไปใหม่ ลูกมันแข็ง
อืม อืม
คลิปมีตั้งเยอะหลายคลิป หมีอยู่บนยอดหิมะ ลูกลูกหมีมัน ไหลลงมาถึงโคลน
ค่ะ
หมีมันไม่ไปช่วยหมีมันก็เดินไปเฉยๆลูกมันก็ค่อยไต่ไปไต่ไปลงอีกไต่ไต่ลงไปอีกไต่สุดท้ายขึ้นไปเจอแม่
อืม
ความทรหดอดทนน่ะ
ค่ะ อืม
ที่ผมรอดทุกวันนี้ ผมมีข้อบกพร่องก่อนหน้านี้ปีข้อบกพร่องรอดเพราะว่าโดนถล่มโดนด่าว่าอย่างอยุติธรรมอย่างสาหัสสากัน คุณลุงแก้ผมด้วยการ ด่าต่อหน้าคนเป็นล้านเป็นทุกคนเลยด่าด่าผมต่อหน้าคนจนบัดนี้พวกนั้นเหล่านั้นเข้าใจว่าผมเฮงซวย ก็แปลว่าเขาเหล่านั้นหลุดออกจากวงจรของผม งั้นในอนาคตศาสนาที่ผมเป็นพุทธเจ้าไม่มีพวกเขา พวกเขาก็ไม่มีวาสนาบารมีจะได้มาเรียนวิชาเพราะว่ามาเป็นศิษย์ผมโตเร็ว เป็นพระเจ้าเร็วพัน ถ้าเอาจริงตามที่ผมสอนแนะนำสร้างบารมีแค่หนึ่งชีวิตของคุณ คุณจะมีคิวของการเป็นพระเจ้ารอเลย บารมีคุณจะโตถึงขั้นเป็นพระเจ้าได้ต่อไปแค่ชีวิตเดียวคุณไม่ต้องรอชาติหน้าแล้ว แค่คุณเอาจริงตามที่ว่านี้นะร่วมฝ่าฟันนู่นแล้วคำนวณบารมีแล้วคุณได้บารมีภาคปราบ เพราะต่อไปนี้พระเจ้า มีเงื่อนไขนะเป็นพระเจ้าไม่ได้เป็นง่ายๆนะข้อที่หนึ่งพระเจ้าหลวงพ่อน้ำซึ่งเป็นประธานของนิพพานกายธรรมอ๋อเป็นรองประธาน เป็นต้นธาตุบอกว่าต่อไปนี้จะเป็นพระเจ้าต้องเป็นด้วยกายมนุษย์ถ้าคุณเป็นกายมนุษย์ไม่ได้คุณไม่ได้เป็นพระเจ้า ข้อที่สองอาจารย์ลุงบอกว่าถ้าคุณจะเป็นพระเจ้าคุณต้องปราบมารได้ถ้าคุณปราบไม่ได้ถึงคุณบารมีเต็มก็ไม่ให้เป็น เพราะฉะนั้นสองอันนี้จึงเป็นไฟบังคับและที่ผมทำเนี่ยพาท่านไปแล้วผมดับมารท่านไม่ดับมารจะแกล้งท่านก็ไม่ได้เพราะท่านไม่ได้ไปรบกับมารแต่ท่านได้บารมีปราบมารเขาเรียกบารมี
ค่ะ
คณะลิเกวงเดียวกันนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้วิชาแล้วคุณก็ได้บารมีด้วยแต่ว่าบารมีภาคปราบติดตัวคุณทำไมดีไงก็บารมีคุณนะเริ่มมีฤทธิ์แล้วอะไรที่ดำๆอะไรที่มาแกล้งคุณก็กัดมันกินมันละลายมันไปได้คุณจะใสขึ้นใสขึ้นมีฤทธิ์มากขึ้นฤทธิ์ค่อยเกิดขึ้น ฤทธิ์อะไรก็ไม่เท่ากับฤทธิ์ดับอวิชชา ดับทุกโศกโรคภัย โอเคไหมอย่างนี้นะมหาเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยมารมันไม่แตะหรอกเพราะมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย มารก็ใช้ให้มหาเศรษฐีทำบุญพื้นฐาน มหาเศรษฐีเหล่านั้นทำบุญได้เท่าไหร่ก็เป็นบุญแต่เก็บไม่เป็นมารกิน เท่ากับพวกนี้เป็นทาสในเรือนเบี้ยของมารชั่วกับชั่วกันชาติหน้ามึงมารวยใหม่แล้วมึงก็หาสมบัติแล้วก็สร้างบุญกุศลทำบุญทีละแสนสองแสนทีละล้านสองล้านทำไปแต่ไม่เกิดดวงใส พอเกิดมึงใสบุญที่มึงทำได้ไม่เหลือ มารกิน เองเป็นแค่ตัวสร้างบุญให้มารกินแค่นั้นเองมารก็ทำอย่างไงวิธีการของมารเพราะมารกิน